เอ็ม จี ไฟว์ หนึ่งจุดห้า X Sunroof ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวท็อปสุดเข้ามาแล้วเพื่อนๆสมาชิกครับ รถศูนย์ เอ็ม จี โดยตรงเลยนะ ราคาเหลือเพียง สี่แสนเก้าพัน บาทเพื่อนๆ ประหยัดเงินในกระเป๋าหลายแสนบาทครับ จัดคันนี้ได้จัดเลย warranty ยังเหลือเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โหครับ รถงามๆแบบนี้สีแดงสวยใส น่าใช้สุดๆครับ ดุดันมากๆครับ คันนี้ออปชั่นล้นสุดเลย Sunroof Push Start นะครับ iSmart มีให้เต็มที่ล้นๆครับ รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ จองผ่านร้าน สามพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์จอง สามพัน จัดไม่ผ่านคืนเงินจองเต็มจำนวนครับ จัดผ่านนัดหมายเซ็นสัญญาและรับรถกลับบ้านครับ รถสวยงามขนาดนี้ไม่ต้องห่วงครับ ซื้อสดไม่บวกแวตเช่นเดียวกัน ใครสนใจต้องรีบนะครับ โทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ หรือแอดไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า เอ็ม จี ไฟว์ ตัว Sunroof ไม่ต้องบอกครับ เป็นรถที่ขายดีที่สุด Number one ของ เอ็ม จี ครับ ได้พิสูจน์ตัวตนของเขาแล้วครับ ปัญหาน้อยมากครับ โอ้โหครับ คันนี้สวยจัดจริงๆครับ น่าใช้นะครับ ถูกใจวัยรุ่น ถูกใจสายแต่ง ถูกใจหลายๆคนนะครับ ต้อง เอ็ม จี ห้า คันนี้ครับ รีบด่วนครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ